แนะนำว่าถ้าจะมาเนี่ยถ้าเกิดมาถนนเจริญกรุงให้เข้าซอย 43 จะง่ายกว่านะฮะเดินเข้ามาเรื่อยๆมีซอยเล็กๆติดกับบางกอกสยามเข้าตรงนั้นมาเดินตรงมานะฮะ ตรงมาสักประมาณ100 กว่าเมตรแล้วเลี้ยวขวาจะเห็นจะมีร้านอาหารอินเดียชื่อฮาน่า ขาเลสลองก็ อยู่ท้ายซอยซึ่งติดกับทางด่วนนะครับจะง่ายกว่าถ้าเข้าซอย 45นี่เดินอ้อมเลยนะครับนะฮะ ครับเดี๋ยวเรา
ครับวันนี้ สั่งอาหารเกี่ยวกับแพะเนี่ยมา3อย่างเขาบอกร้านขาเลสลองไม่มีกลิ่นสาบเดี๋ยวก็จะรู้ว่า รสชาติ จะอร่อยไหมจะมีกลิ่นสาบไหมก็สั่งอะไรอะไรริเวอร์อะไรสักอย่างเนี่ยหมูชื่อมันเรียกยาก เพราะเมนูทุกรายการเนี่ย ไม่มีภาษาไทยประกอบแล้วพนักงานต้อนรับก็แต่ละคนพูดไทยไม่ได้อะมันก็ลำบากในการสื่อสาร นะฮะ รายการที่4ก็เป็นกุ้ง อะไรไม่รู้เหมือนกันเพราะไม่มีภาษาไทย ก็เลยสั่งลองมาดูแต่รายการอาหารแล้วไม่แพงแต่ต้องดูปริมาณว่ามันไม่แพงจริงหรือเปล่า นะครับบรรยากาศในร้านนะครับบรรยากาศแบบ แต่งสไตล์ modern เนี่ยออกแบบ สีแบบ ออกคลาสสิกอ่ะ บอกไม่ถูกมัน ทึมๆ เย็นเย็นสว่างสว่างมืดมืดปะปนกันไปนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับ แต่วันนี้มาเนี่ย คนน้อยมากเงียบมานี่ก็กี่โมงแล้วล่ะ มาช่วง6 โมงเย็นละคนก็ไม่ค่อยมีแล้ว นะครับ คนน้อยนะฮะไปต่างชาติจะมากินอาหารที่นี่เยอะ คนไทยคงจะน้อยแหละเพราะเมนูภาษามีแต่ภาษาอังกฤษ แต่ลองดูอาหารจะปริมาณกับราคาจะสมเหตุสมผลกันไหมนะครับแกะ บาร์บีคิวนะครับอันนี้แป้งนานนะครับ คาดว่าจะเป็นตัว อะไรสักอย่างที่ว่าจิ้มกับแป้งนานนะฮะ อ๋อนี่คือแกะมาซาล่านะเปลี่ยนจากกุ้งมาเป็นแกะอันนี้เป็นแกะนะครับ คือพนักงานต้อนรับกับผู้ไทยไม่ได้ก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ นี่ก็ แกะอะไรข้าวอะไรบายานีอะไรเนี่ยอะไรบายานีอ่ะ อ๋อนะครับไม่รู้รสชาติเป็นยังไง รู้แล้วอันนี้เป็นแกะริเวอร์
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เรียกยาก น้ำคล้ายๆกับกุ้งมันรสชาติเป็นไงยังไม่รู้เดี๋ยวต้องลองดู ครับบาร์บีคิวแกะ รสชาติเป็นยังไงลองดู เลยแกะ อร่อย ไม่มีสาบเลยสุดยอด ราคา100 บาทหรือ200ไม่แน่ใจ200ก็ไม่แพงหรอกราคาเนี่ย รสชาติเหมือนเนื้ออร่อย อร่อยอร่อย ดูน้ำจิ้มหน่อยอะ
น้ำจิ้มทำจากอะไรก็ไม่รู้
ลองชิมน้ำจิ้มดู อร่อยจิ้มก็อร่อยนะนี่อาหารสไตล์ปากี นี่บาร์บีคิว ลองดูชิม ไม่มีกลิ่นสาบอร่อยจริงๆ กินแล้วผมจะกินเพลินเพลินปากอะ ไม่เหนียวนุ่ม เดี๋ยวลองดูไอ้ข้าวอะไรใบยาตีอะไรเนี่ยเนื้อแกะเหมือนกัน ข้าวออกเม็ดยาวๆอ่ะ พวกข้าวตัวเนี้ย ได้ขายถังหนึ่งใน15 โลพันกว่า เครื่องเทศของปากีก็หอมดีฮะ ออกไปนิดๆโอ้ อร่อย สมคำล่ำลือไม่ผิดหวัง กินเหมือนกินเนื้อเลยอ่ะ จะนิ่มกว่าเนื้อดิจะเป็นนิ่มแค่แบบเนื้อสันในเลยอ่ะ เนื้อร่อนในกระดูกเลยอ่ะ ข้าวก็อร่อย ข้าวปยาตีเม็ดมันแห้งจริงนะครับแต่ แห้งอร่อยกินแล้วได้รสชาติถึงจะเม็ดมันจะแห้งเนี่ยข้าว เม็ดมันแห้งจริงแต่กินได้รสชาติ กินไม่กระด้าง ข้าวที่ไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับ
โรตีจิ้มแกง
โรตีจิ้มแกงดู อร่อยดี ครับ นี่ ถ้าหลังจำไม่ได้มันแปลว่าอะไรลองจิ้มดู นะครับ แป้งนานอร่อย ตอนแรกไม่กล้าสั่ง เห็นเจ้าของร้านบอกอร่อยคนไทยมาก็สั่งตัวนี้กินไม่ผิดหวัง อร่อยจริงๆไม่น่าเชื่อจะอร่อย ลองดูทำ ลองดูกับ แต่เนื้อแกะชิ้นเล็กครับลิเวอร์ อ๋อ เข้าใจแล้ว แกะลิเวอร์คือตับแกะ ตับแกะไม่ได้เนื้อแกะ มันตับแกะ โอ้เผลอตับอร่อย ตับก็ไม่เหม็นสาบ ลองดูจิ้มดูเนี่ยนี่กุ้งนะครับกุ้งมาซาล่า ลองรสชาติเป็นไง อร่อยถูกปากคนไทย ไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้เนี่ย น้องสาวบอกไม่กินแกะมันกินแน่นอนไม่ต้องกลัว อร่อย ของกุ้งโตอร่อยก็ กุ้ง แล้วหายเหนื่อย ชุ่มฉ่ำชุ่มคอ นุ่มเหมือนเนื้อสันใน เนื้อสันใน ความร้อนกำลังดี อร่อยถูกปากคนไทยนี่ก็หอมหวานกุ้งกระเด้ง ตับแกะก็สด ข้าวก็อร่อย เนื้อก็ลองเดี๋ยวลองเนื้อของจานนี้ดูนะครับ ยึดลองแต่ข้าว ลองดู แต่น้ำปรากฏ10 บาทแล้วลองดู เช็คบิลถ้าราคาไปตามเมนู อร่อยราคาตามเมนูจะมาซ้ำ รับรองจะมาซ้ำถ้าราคาตามเมนูแล้วอร่อยครับ ไม่สาบสักจานเลยอร่อย มาซารี่นะครับ จะมากินข้าว บายตีแต่มันเป็นเนื้อแกะนะครับ เรียกไม่ถูกอะไรไอ้ข้าวแกะ เนื้อแกะ ข้าวบายตีนะฮะลองมากินดูว่า ไอ้ตับแกะเนี่ย มัสลี่ใช่ไหม รสชาติเป็นยังไง ลงตัวอร่อย กลมกล่อม
มันไม่ใช่แกะมันเป็นตับแกะ
ตับแกะ กลมกล่อม ไม่มีสาบ นะเดี๋ยวมาลองดูบ้าง กุ้งอ่ะ กุ้งอะไรนะ กุ้งไหนวะ
แน่
อ๋อกุ้งมาซาล่า มากินข้าวบายตีนะข้าวบายตีนี่คือข้าวในข้าวนี่เป็นเนื้อแกะนะครับ แต่เนื้อแกะเขาก็อร่อยไม่เป็นสาบรสชาติ เหล้าร้อนกำลังดีไม่เผ็ดซ่าเกินไปนะฮะเหมาะกับคนไทย อร่อยลงตัวทั้งคู่ สีน้ำแกงคล้ายๆกันนะฮะแต่รสชาติ ออกมาคนละอย่าง กำลังอร่อยโออิชิ อร่อยอร่อย ไม่ผิดหวัง อร่อยราคาไม่แพงคนน่าจะมาอีกรอบหนึ่งจะพาแม่มากิน
ตอนนี้ยังไม่ได้สั่งอันนั้นใช่ไหมอันนั้นนะแกงแพะ
แกงแพะ
อันนี้จริงๆสองอย่างนะไม่มีร้านอินเดียนะขายที่ร้านปากีอ่ะ
อ๋อ เมื่อกี้พนักงานเขาไม่แนะนำมันก็พูดไทยไม่ได้เลย
ใช่อันนี้ไม่ได้ก็ไม่ก็ไป
เออ
อันนี้กับอันนี้เมนูแนะนำนะ
เอออยู่เมืองไทยต้องมีภาษาไทยด้วย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยคือนี่คือข้อเสียแล้วว่า
ใช่ใช่
สื่อสารกันไม่รู้เรื่องบางทีอะไรเนี่ยบางทีแบบไม่เข้าใจกันเนี่ย
ใช่เข้าใจ
แล้วคนไทยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่เก่งอังกฤษเพราะไม่ค่อยได้ใช้ ภาษาอังกฤษก็เลยกว่าจะพูดได้มันต้องนึกนานอ่ะ
นี่เข้าใจ ใช่